ห้า ทักษะนะคะที่คนสำเร็จเขาทำกันนะคะ ข้อแรกเลยค่ะ ทุกๆเช้านะคะ คนสำเร็จเขาจะต้องขอบคุณตัวเองค่ะ ขอบคุณในขณะที่กำลังงัวเงียอยู่นะคะ เพราะว่าจิตใต้สำนึกหรือว่าสมองของเรานะ เปิดรับนะคะ สิ่งที่เราต้องการให้เราขอบคุณตัวเองค่ะ แล้วว่าเราอยากต้องการอะไร อยากจะได้อะไร และเราก็ขอบคุณตัวเองนะคะ สมองของเรานะคะ ในขณะที่ยังงัวเงียอยู่นะคะ จะ ทำให้เราเปิดรับสิ่งดีๆ สิ่งที่เราต้องการ ส่วนข้อที่สองนะคะ ก็คือวางแผนงานของคุณว่า คุณจะทำอะไรก่อนหรืออะไรหลังนะคะ ทำอะไรกี่ชั่วโมง ทำอะไรกี่นาทีนะคะ ส่วนข้อที่สามนะคะ ก็คือ ถ้าคุณทำงานที่ใหญ่หรือว่าโปรเจกต์ใหญ่นะคะ ให้คุณ ทำให้เป็นชิ้นเล็กๆ หรือหั่นงานให้มันเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วก็ค่อยๆทำทีละอย่าง ข้อที่สี่ค่ะ ประมวลผลงานของคุณในแต่ละวันนะคะว่า คุณต้องเพิ่มอะไรนะคะ แล้วก็ feedback ตัวเองค่ะ ว่าสิ่งที่คุณทำอยู่มันดีขึ้นหรือยัง หรือว่าต้องเติมอะไรอีกนะคะ ส่วนข้อที่ห้านะคะ ให้ประมวลงานที่จะทำในวันพรุ่งนี้นะคะ ให้ทำก่อนนอน แล้วก็จบในหัวคุณในคืนนั้นนะคะ งานที่จะทำในวันพรุ่งนี้นะคะ ให้คุณเขียนลงไปค่ะ ก่อนนอนทุกๆคืนนะคะ และใครคิดว่าทำได้คะ ห้าข้อนิสัยของคนสำเร็จ พิมพ์คอมเมนต์เลยค่ะว่าทำได้ค่ะ